ผัดกะเพราจ้า อันนี้ผัดกะเพราจ้าอันนี้ปลาเนื้ออ่อนทอด อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวมาทานข้าวด้วยนะคะ พี่น้องเล็กนะคะ อันนี้แกงแกงอะไรคะพี่น้องเล็ก present นะคะ
นี่
แกงส้ม
ปลาดัก
แกงส้มปลาดักนะคะ
สามแก้ว
นี่หมึกต้มหวานนะคะ นี่ของเขาข้าวขาวเขาหมึกข้าวแดงคน
อืม
ไข่ต้ม
เดียวค่ะ
เนี่ย
หวาน
อืม เอาเอาตัว
พรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์
บอกว่าบอกว่าเป็นผู้
สวัสดีค่ะ everybody <laughs> เปลี่ยนมุมวันนี้เปลี่ยนมุม เพราะว่าตรงนู้นวางหมูไว้เต็มโต๊ะเลย นั่งกินไม่ได้นะจ๊ะทุกคน
น้องกินข้าว
ดำกินบ้างผัดกะเพราในตู้มี
เมื่อคืนตาลายให้พยายามนะ
เอาปลาไหม
พยายามเรียกเขา
หยิบไป
ไม่หมดหรอก
อืมน้องจะกินอะไรลูก
หมึก พี่ต้องเรียกหมึกไข่เหรอ
อืม
อันนี้ทอดกระเทียมใช่ไหม
อืมแต่ใครใครจะไม่จริงเพราะมันยัง
ลาบปาก หมึกไข่ทอดกระเทียมอืมผู้จัดการมา
<laughs>
อืม
อันนั้นนะผลพลอยได้
อร่อยด้วย
เขาสมัครเป็นผู้จัดการตั้งนานแล้ว
พี่ต้องเรียกหมึกตอนนี้ที่เขาเรียกหมึกนางใช่ไหม
มันใครเลย
ไม่ใช่เออหมึกนางใช่แต่วันนั้นตานั่นเล่าให้ฟังอยู่ว่าหมึกนางหมึกนางมัน คุณต้องเรียกหมึกนี่เป็นนะ
หมึกหนังก็จะย่อมไปนิดหน่อย
เนาะ
อืม
แล้วมีแกงส้มด้วย แกงส้มปลาดัก
เราต้องตัดเสีย
อืมเปรี้ยวสะใจมากเลย ไม่เปิดร้านขายแกงได้นะ
เขารอไปเปิดใกล้ๆร้านน้ำพริก
อืม
เราจะเปิดร้านน้ำพริกยังเรียกเปิดร้านขายแกงข้างนะ
อืมเนี่ยเขาอร่อย
อืม
อร่อยจริง
เอง
อืม กินชม
เดี๋ยวหมึกต้มหวานอย่าง
ชมกันเอง
มันอร่อยจริงยังเล็ก กะเพราหมูยืดซ้ายวันนี้
คือกะเพราหมูไม่ต้องทำก็ได้อะ
ไม่ต้องทำก็ได้มันเป็นแค่ส่วนประกอบ
ฮะ
อันนี้หมึกต้มหวานนะคะทุกคน แหมวันนี้เปรมหมึกมากเลย
น้องจะเอาอะไรน้องจะเอาอะไร
แต่ประเด็นคือวันนี้หุงข้าวแข็งแล้ว <laughs> ใช่ไหม
แน่นหม้อไปหน่อย
หุงข้าวเจ็ดจอกเลยแข็งทุกทีเลย ไม่ถูกโฉลกกับเลขเจ็ดแล้วนะ
ประเด็นคือว่ากลัวลูกไม่อิ่ม ไปไหนละกินข้าว
อืม
มันเห็นถือถ้วยข้าวแล้ว
ใคร
อ๋อมันเห็นถือถ้วยข้าวแม่ทำอะไรกิน
มันหิว
วันนี้กินเร็วนะวันนี้กินเที่ยง ปกติบ่ายสี่บ่ายสาม
วันนั้นกินสามโมงกว่า
อืม จะสี่แล้วว่าป้าวันนั้นน่ะ
ห้าโมงยังมีเลย
ลุงมาเอามือประมาณนี้วะลุง
ไอ้อันนี้ก็ชอบ
แม่มันกัน
หมึกทอดกระเทียมอร่อยเถอะ
ฮะ เอ๊ะ
ทอดกระเทียมไม่ได้ทอดน้ำมัน
เนี่ยเป็นไงล่ะ
ไงล่ะ
อืม
นานๆมาเจอมุกเห็นไหมล่ะ
ลุงเธอ
ยายไพชินแล้วยายไพเจอทุกวัน
รถน้ำแข็งมาลง
น้าแขมา น้าแขมาแล้ว
โอเคโอเค
ลูกชายไปสามขวบไปไหนแล้วไม่รู้
มา
อ๋อมันไปเดินไปแล้วเถอะ
เติมข้าวเห็นไหมวันนี้อร่อยมาก
นี่ยายแก้วเติมข้าวไม่น่าเชื่อนะทุกคน แต่ลำพังถ้าจะผัดกะเพราคงไม่เติม
เอาแบกมาแบกมาสองลูก เออใช้งานให้มันได้แล้วกูหมาไปปล่อยแล้ว
วางนี้
เล็กๆอร่อยไหมเนี่ย อร่อย
ลุงโกรธมันอยู่ มันดีอยู่แล้ว
อืมผลได้สักกี่น้อย
ก็เลยแล้วว่าลุงเครื่องมันอยู่ หยอกไม่ได้
เครื่องมืด
เป็นจริงเป็นจัง
เครื่องดึกเช้ามาก็หายเครื่องแล้ว
ยักษ์อะ
ไม่ใช่หรอก มันไม่รู้เรื่อง ไปสื่อสารอะไรมัน อืม ส่งภาษากันก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ใช่ปะ
เลิกหยอกมันเอาเอาฝาเบียร์เปี้ยงหัวมันโมโหลุงมันเอาแก้วกาแฟไปเปี้ยงเขาไม่ไหว
เปลี่ยน
อืม
เดินไปเปี้ยงเปี้ยงเลย
ลืม ลืมเรียกทาน ผัดกะเพรานะคะทุกคน
ทำไม
หมึกไม่ให้นะหมึกมีน้อยเข้าใจใช่ไหม
เจ๊มาทำเอง
เพลงไทยด้วย
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา มันร้องได้หลายเพลงแล้วเดี๋ยวนี้
ธรรมดาแล้ว
มา
มันดึงหัวไหม
ตะกาว
อืม
โอ้
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เล็บมันยาว
อุ้ยเป็นทางเลย
ตะกาวหน้าตัวเอง
โมโหไม่ได้กินหมึกเหรอลูกเดี๋ยวเหลือไว้ให้
อืม ดำมันจะกินหมึกอะไรด
เดี๋ยวเหลือไว้ให้ลูก แป๊บนึง
กินได้ไหมมันไม่ได้นะ กันแผล
ำแต่ยังไม่หายเหรอ
ไอ้เดือนอะ
ยังไม่หายเหรอ สามเดือนเหรอกินได้
ไม่รู้
น่าจะมั้ง
เลยขัดแผล
แต่การเมื่อก่อนก็ดี
เนี่ยเนี่ยมันกินกินได้แน่นอน
สองสามวันไปยาวอีกยาว
ก็อยู่ที่คนนั่นเชื่อไม่เชื่อนั่น
น้ายามน้ายามชิมปลาเนื้ออ่อนบ้างยังเนี่ย
ฮะ
ชิมปลาเนื้ออ่อนบ้างยังเนี่ย
เนี่ย
ก็จะไปที่ทำยาสุก
ปลาเนื้ออ่อนก็อยากกินอยากกินละอ่อนละอ่อน
อื
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ม
เพื่อนใครเพื่อนใคร
อืม
อืมดำ
นั่นแหละว่าแต่
ดำ
เพื่อนใคร
อยู่ด้วยกันมากชักเริ่มติดกันแล้ว
ซึมซับ
แต่คืนแม่ยิ่งฝันไม่ดีนะพ่อไอ้กินละอ่อน
ฝันว่า
ฝันว่าพ่อใหญ่ยาวอุ้มไอ้ตัวเล็กแล้วแขนหัก แม่แกตบหัวทิ่มเลยวะ สงสัยพี่แกคงเก็บกดอะ พี่แกเลยเก็บไปฝันแทน
คือว่าหลานอุ้มหลานหลานกันหัก
อุ้มหลานพ่อทำหลานแขนหักแม่
โมโหใช่ไหม
ร้าน
ตบ
โบกเลยโบกเลยนะ
โบหัวทิ่มเลยวะ
อุ้มไปตัวเล็กมาฉันแขนเนี่ยตัวเล็กหักหัก
คุยเป็นเรื่องเป็นราวไหนได้ฝัน
ใช่
ได้แค่ฝัน
นี่แค่ฝันนะเนี่ย เรื่องจริงกูว่าตายาวตาย
หัว
คนเราก็เรียกสามทุ่ม เขาไปเที่ยววัด
อุ้มหลานยังไงหลานแก
กูไปกูอาบน้ำกูหลับ
ก็ทำอะไรวะ
มีความสุขกับปลาหมึกเหลือเกินวันนี้
จับตัว
แล้วไม่รู้เอาหมึกมาจากไหนเนี่ย
ซื้อ
รู้เลย
ร้อยฝ่า
เหลือสาม
พ่อไปตอนแรก
เอาแล้วไหนเอาขนมมาให้ลูกอ่ะ
ก็ส่งมาแล้วเนี่ยก็จะไปกิน
อ๋อส่งส่งไปเหรอ
เออ
นึกว่าไปหา
เอา
นี่ไปบ้านย้อมผมแล้วไปไปทำนู่น
นี่ก็เวียนเต็มออก เช้าพรุ่งนี้
มันทำนี้ก็ได้พ่อ
บอกว่าไง
ฟังรถตู้ไป
อ๋อนึกว่าปอนอ
ตัดข้าง
ถึงว่าพี่เล็กบอกส่งเช้าส่งเช้า
อ่า
ข้างๆให้เยายไพลินให้ก็ได้
แล้วมาอาทิตย์นี้ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ไม่กลับ
เรียนอยู่ข้างๆนี้เดียว
เพิ่งกลับมาเมื่อตอนไหนอะ
เพิ่งไปอ่ะ
อืม
เพิ่งมา
หาพระ หาพ่อ
ต้องย้อมสาวไปติด
ไม่ต้องยอมแล้วพ่อมึงดำ
พ่อทำเลขเก้าเหมือนไอ้น้องเมื่อวานปะล่ะ
ไปวันเหรอ
ไปวัน
สักเลขเก้าตัวเดียว
ทำเลขเก้าเลย
ร้อยห้าสิบนะมึงเลิกเก้าไปแล้วเนี่ย
ตัวเดียวนะ
อืม
ก็ไอเฟืองมันตัดไปเลขเก้าข้างหลังนี่
ไม่เอาไปให้ เกเรตัดดิบุหรี่ยี่สิบบาท บุหรี่ยี่สิบบาทตัดได้แล้ว
ไปแบบ
อยู่ด้วยพรก็ให้เกเรตัด
เกเรมันตัดสวยนะ
อืม
โอ้โหน้องอ่ะ เยี่ยวเต็มมือเลยลูก
เป็นไก่อันนึงก็ ไอ้สี่อันนั้นมันตัด น่าอยู่ให้เจริญอาหาร
ย้ายข้าวไหม
อืม
เอา กับข้าวอร่อยอ่ะกินหลายๆคนอร่อย กินคนสองคนไม่อร่อยหรอก
กินซะหน่อยเดี๋ยวเขาโมโห
ไม่ร้อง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 ครับ
สาข้าวมาเผื่อ
อืมหาว่าไม่กินอีก
เออ
ก็กล้อง
เดี๋ยวร้องเหรอ
ไรเบอรี่ด้วย
อ้าวช้อนมีสองอัน
ปลานี่อร่อยจริงนะ
อร่อย
อืม
อร่อยมาก
เห็นมัน เห็นมันขายในตลาดในในตามเบอร์ท้ายตัวน้อยๆใช่เหมือนกันไหม
มีด้วยเหรอ
ไม่เหมือน
เห็นมัน
ไม่มี
ไม่เหมือนเหรอไม่ใช่เหรอ
บ้านเราไม่มีจิมหาหลายทีแล้วไม่มี
เหรอ
ใช่
เห็นที่มันขาย
ปลาหลดมั้ง
เออที่มันตัวมันเออ
ปลาหลดปากแหลมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ตัวน้อยๆเล็กๆวันเนี้ย
เออปลาหลด ปลาหลดบ้านเราอะมี
แล้วมันจะมีมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่สาวส่งมาให้กิน
อืม
นั่นปลาปีกไก่มันจะเล็กกว่านี้อีก
เหรอ
ที่พี่อ้วนส่งมาเจ็บ
มาปิดไก่ไปแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยแต่ว่ามัน
ประหลาด
เล็กๆเหรอ
เล็กไปอีก
นี่ผ่อนรถประหลาด
บอปลานี่แบบเนี่ย
อืม
เขาเอิ้นปลาปีกไก่
ปลาหลาดต้องโคราชเวลาแม่ไปโคราชแม่จะซื้อปลาหลาดแล้วก็ทำน้ำพริก
ประหลาดไป
น้ำพริกปลาฉลาด
นั่นปลาสลัดปลาหลาดอีกอย่างหนึ่ง
เหรอไม่ใช่เหรอที่จิมพูดไม่ใช่ปลาฉลาดเหรอ
อืม ปลาหลาดตัวมันจะเหมือนปลาหลดแต่ตัวมันใหญ่จะลายจุด
อ๋อ
เขาเรียกปลากระทิง
เออใช่ ภาษา
อืมต้องถามเด็กขายปลาเก่า
เนี่ย
อืม
เมื่อก่อนทำปลาเค็มอยู่ อยู่อุบล
รู้สึกว่าทุกอาชีพเลยข้าวมันไก่ก็ขาย
พี่แก
หน้าเป็ดก็
ขาวข้าวหน้าเป็ด
เออ อ่ะ
เด็กเด็กแม่น้ำมูล
พี่แกทำอะไรบ้าง ขายทำปลาเค็มขายกับพี่สาว ขายข้าวหน้าเป็ด อยู่ห้องเย็น
อืม
ที่นครปฐม อยู่ร้านข้าวข้าวแกง ป้าดำไปช่วยเขา ร้านอะไรวะเย็บอวนโหพี่แกทำสารพัดแล้วนะ
โอ้ยเรียบอวนก็เป็นได้ปรุงอวนได้อีก
ก็ที่ไปเย็บอวนกับตาตาอะไรอะเพื่อนที่ลูกพี่ลูกน้องแก
โอ้เก่งเว้ย
ยังไม่เคยเป็นโจร
อย่างเดียวใช่ไหม
นี่ก็อร่อยนะ
เอาเลย
แต่อันนี้มาคม
อืมอันนี้มาคม
แกงส้มลอยฟ้า
อืม
เนี่ยผัดผัดกะเพรานะไม่เคยผัดเป็นแบบท่านเนี้ย
เรา เราไม่ให้ซ้
ทำไมอะ
อืม ถ้า ถ้าไม่ไม่หวานไปก็เค็มไป
ไม่ทำก้างมันหรอ
ำหวานไม่ชอบกิน
เนี่ยใส่อะไรน้ำตาล
เออ
น้ำปลาชูรส แล้วก็ น้ำมันหอยแค่นั้นเอง
แล้วก็น้ำมันเยอะ
จิมใส่น้ำเนี่ยแม่จิมชอบผัดใส่น้ำใส่น้ำมันหน่อยเดียวแล้วก็ใส่น้ำผัดมันสุกแล้วก็ให้มันงวด
ถึง
สูตรเจเจีย ยี่เจีย
อืม
โคราชชอบกินผัดกะเพรา ร้านเนี่ยโคราช ชอบ
เนี่ยเมื่อไหร่แม่จะผัดกะเพรากับผัดพริกแกงนะหืมไอ้พวกเด็กๆที่บ้านนะชอบมาก
เวลาไปบ้าน
ตอนนั้นที่ว่าแกไปขายที่แพป้าอยู่ไหมแกทำผัดกะเพราด้วยนะ เมื่อก่อนทำข้าวไม่อร่อยอะแม่ สมัยก่อนที่จะทำงานอะ
เจ๊จุดแล้วทำอร่อย
แม่แม่ทำกับข้าวไม่อร่อยเลย
อืม
ทำกินไม่ได้เลยสมัยก่อนอะถึงเด็กๆอะ
เจ๊จุดมันทำข้าวอร่อย
สิบขวบนี่ก็ยังแกก็ยังทำไม่อร่อย
เพราะว่าไม่ได้ทำไง
พ่อทำ แกทำแต่งานไงทำแต่งานนอก พ่อทำน้าจุนทำกินของน้าจุน น้าจุนนี่ก็ทำแกงหม้อใหญ่ๆ แกงส้มปลากดนี่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่า แกงส้มปลากดกับพะโล้อะหม้อหม้อเบอร์หม้อเบอร์ใหญ่แบบที่จิมมีอะ
อืม
สองหม้อตั้งคู่กันนะเดี๋ยวก็หมดก็กินกันทั้งแพ
เมื่อวันยี่สิบสี่แล้วแกกลับ
นั่นนะยาวเลยแกงปลากดหน่อไม้นะ ตั้งหน้าบ้านเลยอะ
ถ้าส้มตำน่ะสามลูก
แกดู
อืม
มะละกอสามลูกแกตำ
ทำเหมือนไม่ตั้งใจทำนะแกทำคักๆนี่แหละโอ้แต่อร่อยมาก
แต่แป๊บเดียวเออแต่อร่อยแล้วทำไวด้วยนะจุนทำไวมาก
เวียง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 
คือมันทำอร่อย
จับใส่ใส่ไม่ใส่
พอเที่ยงนี่ป่านนี้แกเรียกว่าเอ้ยกินข้าว
เท่าแก่ลงมากินเลยนะไผ่โรดนะ
แกงส้ม แกงส้มแกงส้มหน่อไม้หน่อไม้ดอง
ไผ่โรดยังลงมานั่งคัตมากินเท่าแก่ตั้งเงียบตั้งเงียบกินหมดแหละ
แล้วก็ไข่พะโล้ แล้วก็บางทีก็มีปลาหวาน ปลาโอ
จะพาชีพมาขอเป็นเพื่อนอยู่อะ
อร่อยไหม
ใครอะ ยังไม่รู้จัก
ไม่อร่อยค่ะ
แม่
เมียอาชีพอ่ะเมียอาชีพอ่ะที่อยู่โรงน้ำแข็งอ่ะ ที่ก่อนเป็นแม่ครัว จำไม่ได้เหรอ
ป้าพาเหรอ
เออ
แม่กอบเหรอแม่กอบแม่เอกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ชัวร์ไม่ใช่ไม่รู้ลูกเขาชื่ออะไร
เมื่อก่อนที่พ่อลุงแกอยู่ข้างใต้บ้านฉันนะใช่เปล่าวะ
ไม่ใช่
เจ๊พาไหนป้า
นั่นเจ๊พา
อาตะคีบที่ว่าดูดกระปุกไปน้อง
อาชีพอ่ะ
อ๋อที่อยู่ชะอำอะ
เออ
เอออยู่ชะอำมาเลย
ชะอำ นี่เขาก็ยังอยู่ชะอำอยู่
เพราะเขารู้จักยายเขาก็แอดยายเลย
อืมเขาบอกเขาว่าผมแกงอกมาแล้วผมแกขาว
อ๋อ แต่แกคงไม่รู้จักจิ๋มมั้ง รู้จักจิ๋มปะ
เขารู้จักอะไรไม่เกเสือรู้จัก
อืมดูนั่งดูนั่งดูนั่ง ไอหมา
เนี่ยนึกว่าแม่มึง
แต่ที่เออว่าแล้วดู
อืม
หน้าเหมือนไอ้อึ่งเนี่ย
มันขี้ตลอดเวลาว่ะ
ล็อกอะ ไอ้อึ่งหน้าเล็กๆหน้าแบบนี้แหละ
เบงเบงแป๊บเดียวแหละ
จำหน้ามันได้ เออมึงเอารูปมึงมาเทียบปะตอนเล็กๆอะ
เหมือนไอ้นี่เหมือน
เหมือนเหมือนเนี่ย
ไอ้โต้งเหมือนพ่อมัน
อืมไอ้ต้องเหมือนมึงอะ
อุ้ยเบ่งจิ้ม ทั้งเบ่งทั้งเยี่ยวทั้งขี้
<laughs> โอ้ยเยอะ
เออฟิน กินแล้วเยอะแล้วอะ
เดี๋ยวก็หลับ
เออฟิน
ให้ดู
ลาบไปหน้ากองค่ะ
สนใจบ้างเด้อ
อร่อยมากกับข้าววันนี้
มันปูเหรอ
มันปูอ่ะ
เอามาคุกข้าวหน่อยดิ
มันปูอ่ะ
อืมไอ้แจ็คมึงฟังรู้เรื่องแล้วมึงหัวเราะเขา แจ็คร้องเพลงให้แม่ฟังให้ลูก
อะไรให้โตมา
เราอิ่มแล้วนะคะทุกคน
ใส่เกงหรอได้ห้านาที
เราก็จะลากันไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ยาย บ๊ายบายที่ไหนจะติดกล้องด้วยก็บ๊ายบายเลยดิ
จ้า
บ๊ายบาย
อิ่มมากเลยค่ะ
อร่อยมาก แกงส้มพี่น้องเล็กอร่อยมาก หมดแล้วนะนะ
ลาบเป็นหน้ากอง
เออพอยังเหลือเห็นไหม บ๊ายบาย I love you ไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักพี่เธอสลังเฮโย รักนะจุ๊บจุ๊บ